ลูกมันเหี่ยวหกพันนะครับ
นี่แหละครับ ก็โคมแม่ลูก
ไอ้ห้าพัน
ไอตัวนี้นะครับ ก็
ขายบ่ได้มันติดแม่มัน
ก็ราคาเขาลองไว้หมื่นเจ็ดนะครับ
ไม่รู้ป่ะไม่รู้
แม่ลูกเหี่ยวหมื่นเจ็ดไหม
นะครับ นี่นะครับ ก็ลูกเขาตัวโตแล้วนะครับ นะครับ ก็
เราบ่ซื้อดอกสู้เทเปิดด้วยจะไปว่าเราซื้อเด้อ
ราคาก็ หมื่นกว่าบาทนะครับ นี่แหละครับ ก็มีคนสนใจมาต่อรองกันอยู่นะครับนะครับ รองเหมือนเจ็ดส่วนลูกนี่ก็เขาลองไม่หกพันบาท นะครับ นะครับ ก็เนี่ยฮะก็นำมาต่อรองกัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอเบอร์เขาไว้แล้วเขายังไม่ได้ขายคงได้ขายแล้วนะ
บ่แบบมันก็ขายบ่ได้หรอกครับ
นะครับ นี่นะครับ ก็ นำภาพมาฝากนะ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์เขาไว้ หลังคลิปนะครับครับครับ ตลาดชนบทขอนแก่นนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ